ฉันทำงานกะดึกที่ออฟฟิศเก่าแก่แห่งนี้มาหลายปี ไม่เคยเจออะไรแปลกๆ จนกระทั่งคืนนั้น ฉันกำลังจะกลับบ้าน เหลือแค่เช็คหน้าต่างช่องสุดท้ายที่ชั้นสี่ ฉันจำได้ว่า เดินไปที่หน้าต่างบานนั้น มองออกไปในความมืดที่ว่างเปล่า ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่พอฉันหันหลังกลับ ฉันเห็นเงาคนยืนอยู่ตรงหน้าต่างบานนั้น มองมาที่ฉัน ฉันตกใจมาก รีบเดินเข้าไปใกล้ๆ ไม่มีใคร ฉันคิดว่าตาฝาดไปเอง ฉันกลับไปที่โต๊ะทำงาน เก็บของเตรียมตัวกลับ แต่พอมองออกไปที่หน้าต่างบานนั้นอีกครั้ง คราวนี้เงาคนชัดเจนมาก มันกำลังโบกมือให้ฉัน ฉันขนลุกซู่ รีบวิ่งลงบันไดหนีออกมาจากออฟฟิศแทบไม่ทัน ตั้งแต่วันนั้นฉันไม่กล้าทำงานกะดึกที่นั่นอีกเลย ฉันได้ยินมาว่าก่อนหน้าที่ฉันจะเข้ามาทำงานที่นี่ เคยมีคนกระโดดตึกตายจากหน้าต่างบานนั้น ฉันว่าเงาที่ฉันเห็นอาจจะไม่ใช่คนก็ได้ และฉันอาจจะเป็นคนสุดท้ายที่ได้เห็นมัน